สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับว่าอาหารในแต่ละช่วงวัยนะครับ ในแต่ละช่วงวัยนี้เราจะกินอะไรบ้างทานอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้มีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมกับวัยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาเล่นเกมกันก่อนนะครับว่า ข้อใดคืออาหารในหมู่ของโปรตีนนะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันในแต่ละข้อก่อนนะครับ ในจานที่1นะครับ นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ จะมีบรอกโคลี มี ฟักทอง มีผักผลไม้ต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับ จานแรกจะเป็นหมวดของผลไม้นะครับจานที่2จะมีพวกไก่พวกเนื้อสัตว์ ไข่ปลาแซลมอนอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่2ในจานที่2จะเป็น ของเนื้อสัตว์นะครับ และในจานที่3จานสุดท้าย จะเป็นพวก ขนมปังหรือเบเกอรี่หรือข้าวอะไรพวกนี้นะครับ นักเรียนตอบข้อไหนกันครับ
ข้อสองครับ
ข้อ2ก็คือพวกเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูกันว่าถูกหรือเปล่า และเฉลยคือ ข้อ2ถูกต้องนะคร
เยั
บ้ นักเรียนเก่งมากเลยนะครับ ข้อต่อไป ชื่ออะไร ชื่ออาหารอะไรเอ่ย ข้อแรกวิเคราะห์พร้อมกันนะครับ ข้อแรกเป็นรูปของอะไรครับ
ไข่ต้มครับ
เป็นรูปของไข่นะครับ ในรูปที่2เป็นรูปของ
พระบวช
ครับ
พระ รูปที่3ลูกศรชี้มาที่
โลก
โลก ดังนั้นคำตอบนักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรครับ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้
ใครตอบไข่พะโล้ไม่ใช่นะครับเราจะเพี้ยนคำให้มันถูกต้องนะครับ
ไข่พะโล้ครับครู
คือ
ไข่พะโล้ครับครู
ไข่พะโล้นั่นเองนะคร
เยั
บ
้
เก่งมากเลยคนนี้ โอเคเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ เรื่องของธงโภชนาการนะครับ ธงโภชนาการจะแบ่งเป็นทั้งหมด4ชั้นด้วยกันนะครับได้แก่ชั้นที่1กลุ่มข้าวและแป้งในกลุ่มนี้นะครับเราจะรับประทานอาหารในกลุ่มนี้ในปริมาณที่มากพอสมควรนะครับเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานที่เพียงพอนะครับซึ่งในกลุ่มนี้จะอยู่ในโซนนี้นะครับ จะมีพวกข้าวขนมปังอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้ส่วนในชั้นที่2จะเป็นกลุ่มของผักและผลไม้นะครับเราก็กินในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการต้องการนะครับก็นี่นะครับในส่วนของชั้นที่2นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้าวโพดครับ
มีข้าวโพดมีบรอกโคลีนะครับมีฟักทองแอปเปิ้ลกล้วยกะหล่ำปลีอะไรพวกนี้นะครับเป็นส่วนของผักและผล ไม้นั่นเองนะครับไปส่วนของชั้นที่3นะครับชั้นที่3จะเป็นกลุ่มของเนื้อสัตว์ถั่วไข่และนมนะครับเราจะกินในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้ ร่างกายได้รับโปรตีนที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อร่างกายที่ต้องการในการเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับ ในส่วนนี้จะมีอะไรบ้างครับ
มีไข่ครับมีเนื้อสัตว์ครับ
ไข่ มีเนื้อสัตว์มีเห็ดมีนม
มีนม
ในส่วนชั้นที่3จะเป็น ประมาณนี้นะครับส่วนชั้นที่4ไปต่อชั้นที่4ก็คือกลุ่มน้ำมันน้ำตาลและก็เกลือนั่นเองนะครับเราในชั้นนี้เราจะไม่รับประทานในส่วนนี้มากจนเกินไปนะครับรับประทานได้แต่ให้เหมาะสมหรือน้อยนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปสะสมในร่างกายทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพในอนาคตนั่นเองนะครับ วัยแรกนะครับเป็นวัยทารก วัยทารกก็จะแบ่งเป็น แรกเกิดถึง6เดือนนะครับวัยแรกเกิดถึง6เดือนทารกควรได้รับน้ำนมแม่ เพียงพอ อย่างเดียวเป็นอาหารที่ดีที่สุดของทารก ตั้งแต่เกิดมาพวกเราก็ กินนมแม่เลยนะครับเราจะยังกินพวกอาหารเช่นข้าวหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรไม่ได้นะครับเพราะทารกยัง มีการย่อยอาหารที่ ยังไม่สามารถย่อยสิ่งของที่ใหญ่ๆได้นะครับก็จะเป็นนมแม่ที่บำรุงร่างกาย ได้ดีที่สุดนะครับ ในช่วงของ6เดือนถึง1ปีเริ่มให้รับประทานอาหารบดละเอียด ย้ำว่าบดละเอียดนะครับถ้าเกิดเป็นชิ้นอยู่ กระเพาะของเด็กก็ยังสามารถย่อยอาหารชิ้นใหญ่ๆไม่ได้นะครับต้องเป็นบดละเอียดเพื่อให้รู้จักการบดเคี้ยวไปก่อนนะครับ วัยก่อนเรียน เด็กวัยก่อนเรียนอายุ 1-3 ปีเด็กในช่วงนี้ควรให้เด็กดื่มนมผงก็จะอัพมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับก็คือเป็นนมผงนั่นเองนมผงหรือนมสดนมถั่วเหลืองเน้นโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและร่างกายที่แข็งแรงนะครับให้เด็กรับประทานอาหารครบ3มื้อในปริมาณที่เพียงพอที่ต้องการที่ร่างกายต้องการใช้ต่อวันนะครับ วัยก่อนเรียน ในระยะที่2ของเราก็คืออายุประมาณ 4-6 ปีนะครับเด็กในช่วงนี้จะสามารถรับประทานอาหารได้ในปริมาณที่มากขึ้นมากกว่า ก่อนวัยเรียนในระยะแรกนะครับให้เด็กรับประทานอาหารที่ให้พลังงานเพียงพอและเพิ่มอาหารว่างวันละ 1-2 มื้อ เช่นนมสดหรือนมถั่วเหลืองวันละ 1-2 แก้วนักเรียนก็จะเห็นนี่นะครับก็เป็นนมแล้วก็น้ำเต้าหู้ถั่วเหลืองอะไรพวกนี้นะครับอันนี้กินได้นะครับในส่วนนี้จะ ยกเว้นหรือกินให้น้อยที่สุดนะครับก็คือพวกน้ำอัดลมหรือว่าช็อกโกแลตนะครับ ต่อไป เป็นวัยเรียน 7-12 ปี เป็นวัยที่มีการพัฒนาการของการเจริญเติบโตในทุกระบบของร่างกายระบบของเราก็จะมีการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือว่าภายในพวกกระเพาะอาหารปอดหัวใจอะไรพวกนี้นะครับ เป็นวัยที่มีการเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์นะครับ ที่ดีเพียงพอกับความต้องการของร่างกายในวัยนี้ จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพและสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงควรได้รับแต่ละวัยประมาณ 1,600 แคลอรี่ และรับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อเสริมอาหารว่างระหว่างมื้อได้นะครับ ต่อไปวัยรุ่นเป็นวัยของพวกเรานี่เองนะครับ วัย 13-19 ปี วัยรุ่นมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมครับ ร่างกายจำเป็นต้องทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ วัยรุ่นสามารถเลือกรับประทานอาหารให้ครบ ให้เหมาะสมกับวัยตนเองได้ และในช่วงวัยรุ่นนี้ จะให้ความสำคัญกับรูปร่างและสัดส่วนของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการแต่งหน้าทาผมนะครับ วัยผู้ใหญ่อายุ 20-59 ปี วัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่ร่างกายหยุดการเจริญเติบโต แต่ยังมีการรักษาสมรรถภาพการทำงานให้เป็นปกติอยู่ ร่างกายจึงต้องรับสารอาหารอย่างครบถ้วนเพื่อบำรุงอวัยวะเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ต่อไปวัยสุดท้ายคือวัยผู้สูงอายุนะครับ ก็คือ 60 ปีขึ้นไป วัยผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาพความเสื่อมของร่างกาย ควรรับประทานอาหารให้ถูกโภชนาการ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ให้สุขภาพความต่อต้านทางโรคสูงช่วยให้เซลล์ต่างๆเสื่อมสลายได้ช้าลง ผู้สูงอายุควรรับประทานปลาเป็นประจำเพื่อ ที่จะเพิ่มไขมันตับและ ย่อยอาหาร ดื่มนมเพื่อบำรุงกระดูกนะครับ แล้วผู้สูงอายุรับประทานอาหารในข้อใดนักเรียนตอบว่าอะไรครับ ข้อไหนดีครับ ข้อแรกจะเป็นพวกปลานะครับ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ 2หมูกระทะ ข้อ3พวกไก่ทอด
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ1นะครับเฉลยก็คือเฉลยข้อ1ถูกต้องแล้วครับ ในคาบเรียนนี้นะครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับ นักเรียนได้อะไรบ้างเอ่ย
ความเหมาะสมของแต่ละช่วงวัยครับ
ใช่แล้วครับ เราก็จะรู้เกี่ยวกับว่าอายุในช่วงนี้วัยนี้เราจะ รับประทานอะไรบ้าง ถ้าเกิดอายุเป็นช่วงวัยรุ่นเราจะไปรับประทานนม อาจจะสามารถได้แล้วแต่ว่านมแม่จะ อาจจะยังนะครับ แล้วก็คาบต่อ ไปนะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของการกินอาหารอย่างไรให้ถูกสุขลักษณะนะครับคาบเรียนนี้ขอเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ